เราเข้ามาเรียบร้อยนะครับ วันนี้เรามาด้วยรถไฟฟ้ากัน มาชมบรรยากาศงาน Motor Expo นะครับวันแรก วันนี้วันที่ 30 นะครับพฤศจิกายน 2566 นะครับ Motor Expo เปิดให้ ประชาชนทั่วไปนะครับเข้ามาเป็นวันแรก เมื่อวานนี้เป็นของวันของสื่อมวลชนนะครับ ก็เรามารถไฟฟ้านะครับแล้วก็มาต่อมินิบัสนะครับ มินิบัสก็ จอดที่ประตูหนึ่งนะครับประตูหนึ่ง ลงสถานีศรีรัตน์นะครับ ประตูหนึ่ง ถ้ารถมินิบัสก็มาส่งที่หน้าเมืองทองหน้าอิมแพคเลยนะครับ15 บาท นี่ เรามาถึงกันแล้วนะครับ มาแล้ว นะครับ เราจะไปซื้อตั๋วกันก่อนนะครับเรา ต้องการซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วกันก่อนเลย ตั๋ว100 บาทนะครับ นะครับเราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ คือตั๋วตรงนี้นะครับข้างหน้า โอเคเราเข้ามาแล้วนะครับนี่ นี่ก็เป็นที่เรา ดูเมื่อสักครู่นะครับเป็นชิงโชคนะครับ แจกรถยนต์นะครับเนต้าวี หนึ่งคันนะครับ 760,000 บาท ครับ โอ้โห ตั๋ว100นะครับลุ้นโชค 760,000 โอเค แบรนด์เยอะแยะมากมายนะครับที่ มาเล่ รถไฟฟ้านะครับ ฟิล์มกรองแสง ชาร์จคา ไทรอัม ฮาร์เลย์เดวิสัน จักรยานยนต์ฮอนด้า changan นะครับ changan ที่มาลงทุนในประเทศไทยนะครับ นี่นะครับ นี่ งานวันครับ นี่เป็นสเปครถเขานะครับ เป็นรถแนว ผมว่าเป็น ไม่เป็นหน่อยนะแฮชแบ็ก โอ้ เปิดประตูแบบ ปีกนกนะครับ โอ้โห โอ้โหไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา นี่เป็นตัวโชว์ของเขานะครับ ไม่รู้จะมาขายเมืองไทยหรือเปล่า โอ้โหเท่มาก เท่มาก นะครับ deepall L07 นะครับ เปิดตัวเมื่อวานนี้ 1,340,000ถ้าจำไม่ผิดนะ หน้าตาหล่อเหลานะครับหน้าตาหล่อเหลาเน้นสปอร์ต กล้อง ยางขอบ19 ไฟท้ายเฟี้ยวมากนะครับ เฟี้ยวสุดๆดู โอ้โห สวยงาม สวย นะครับ changan นะครับ เป็น อวตารนะครับ11นะครับ อวตารเป็นแบรนด์ บนของ changan นะครับ ยังไม่รู้ว่ามีแผนจะมาขายที่ไทยหรือเปล่า แต่จากการรีวิวก็คือ หรูหรานะครับหรูหรา ภายใน เขากันไว้นะครับเข้าไปดูไม่ได้ ล้อขอบ22 นิ้วนะครับยางคอนติเนนตัล
เนี่ยส่วนก็มีรถ
ข้างหน้าเป็นสไตล์นี้ อวตาร model 3นะครับ ตัว Refresh ไปแบรนด์ฮุนได กับฮุนได ioniq 5 ว้าว หน้าตาหล่อเหลา หล่อเหลาทีเดียว เข้าไปดูกัน ล้อแปลกมากล้อแปลกตามาก สี่เหลี่ยมเลย เป็นจอ มีกล้องนะมีกล้อง นี่คือด้านหลังนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ไฟ เป็นตรงนี้ภาพสีแดงแดงมา อย่าง คนจีนนะครับ รถ เก๋งนะครับกึ่งแวนราคาสุดคุ้มมากๆนะครับตอนนี้ โอ้ คันเบลอเบล่านะครับ 771,000 บาทเท่านั้น นี่เอามาให้ดูเฉยๆนะครับเขา ชื่อรุ่น cyberster ฮาวานะครับ H6 นะครับ HEV นะครับ มาแล้วนะครับ พานาเมล่า นี่ นะครับเป็นรถของ เทสลานะครับแบรนด์ฮอล่านะครับฮอล่า07เนี่ยครับคนสูงมาเลย หน้าตาก็ น่ารักนะครับ
ก็วันนี้นะครับเราก็จบคลิปกันเท่านี้นะครับ สำหรับท่านใดยังไม่ได้มา Motor Expo นะครับมากันได้เลยนะครับมีรถให้ดูเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย
Maserati